สวัสดีครับ วินาศการช่างก็มาอีกแล้วนะครับผม วันนี้นะครับพอดีว่าอันนี้นะฮะเก่าแล้วฮะแล้วก็ข้างในรู้สึกซีลยางจะเสียนะฮะแต่ว่าจังหวะดีครับไปเจอปั๊มตู้ปลาอ่านี่ฮะเขาเอามาเซลล์พอดีแต่ว่าไม่มีฝานะฮะก็ได้ราคาพิเศษมานะฮะก็ว่าจะลองเปลี่ยนดูนะครับ แต่ก็ยังไม่รู้ว่า วินาศการช่างจะใส่ได้หรือเปล่านะครับ เพราะว่าสวิตช์เบรกก็เป็นคนละตัวกันฮะอ่าอันนี้จะเป็นตัวปุ่มนะครับ แต่ว่าสวิตช์เบรกตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวไอเนี้ยอ่าเขาเรียกตัวตัวเสียบ ก็เดี๋ยวลองดูนะครับผมว่าจะได้หรือเปล่านะครับโอ้แล้วก็ขอขอบพระคุณพระเจ้าครับ ก็อันนี้นะฮะเป็นของเดิมนะครับที่ที่ติดมากับตัวนี้นะฮะซึ่งไม่มีรูต่อหูกระจกตัวนี้นะฮะแต่ว่าตัวเดิมฮะตัวเดิมอันนี้ฮะของอันเก่านะครับอ่าใส่กันได้ครับโอ้โหพอดีแล้วฮะก็เลยไม่ต้องใช้ตัวเสริมหูกระจกให้มันหลายชิ้นนะฮะก็อันนี้ที่แถมมาแล้วก็เก็บไว้ใช้อย่างอื่นนะฮะก็โอ้เยี่ยมครับพอดีเลยครับเดี๋ยวจะจะลองดูนะครับว่าน้ำมันเบรกจะไล่ลงไหมฮะเดี๋ยวลองดูกันครับก็เรียบร้อยนะครับ วินาศการช่าง เปลี่ยนได้แล้วครับ นี่เนี่ยก็จะเป็นสีนี้นะฮะ
ช่าง
นี่ฮะก็เห็นน้ำมันเบรกชัดดีนะฮะเราก็จะคอยได้ดูว่าหมดหรือเปล่านะฮะก็เรียบร้อยครับตั้ง ตั้งน้ำมันเรียบร้อยนะครับโอ้โหก็ลองใช้กันดูนะครับ ก็โอเคครับผม